สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนอ่ะเมื่อนี้กับพ่อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเขาเหมือนเดิมพี่น้องข้าวเช้าข้าวง่าย เช้านี้ก็มีตำบักหุ่งกุ้งสดพี่น้อง ว่า บ่เต้น <laughs> มันโดนหลาย มันโดนหลายมันเศร้าเต้นพี่น้อง เอาเป็นกุ้งสดไปเลยบ่แม่นกุ้งเต้นกุ้งสด <laughs> ลวกผักลวกผักตำลึงผักตำลึงผักตำลึงบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง มึงดูยอดผักอ่ะ ยอดผักบุ้ง ยอดผักบุ้งแห้งผักบุ้งบ่มีน้ำพี่น้อง เป็นแห้งๆเป็นแข็งแข็งแดง กับแขวบ่ดีแน่บ้านนี้โอ้เข้ากันปานปีกับคุย อ่ะบ่เว้าหลายอย่าห่างมาพี่น้องมา ปวดกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ก็มึงดู ตำบักหุ่งกุ้งสด <laughs> นี่เขียวพอดีพี่น้อง เมื่อคืนนี่วานฝนที่ตกก็บ่ตก ไปทางหนองบัวลำพูย่องๆไปทางฝนก็ได้ ตกย่ำเลยก็บ้านเป็นเฮียนแต่ซ่านเพิ่นฝนก็ได้โอ้ จากแนวไหน ว่าได้ตกบ้านใดพังบ้านนั้น หลังคาเปิดหลังคาพึ่งไปเบิด <laughs> ว่าได้ตก จังไดกะ ระมัดระวังเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาหาได้ก็ได้ ฝนซุมื้อเนี่ยมันเป็นตายากอยู่เด้ ว่าแต่ตกมาหากว่ามุนไปรอดอันใดก็ได้ ถ้ามันตกจังดันตกย่างเบ้นก็เพราะว่าพอได้รบได้ดีอยู่เด้อพี่น้องมันบ่ ตกย่ำขึ้นนี่เจ๊จะสิไปรับไปดีอยู่ไส เฮียนกับพังไฟกระดับบัดนี้ มืดเป็นตัวบัดนี้บ่คือยามเว็นเด้อ
เป็นหยังค่อยพัง ลมบ่ มันเป็นหยังค่อยพัง มันลมบ่ เฮือนเป็นหยังค่อยพัง มันลมติ เว้าไปแต่แม่
มันลมแฮง ตกยามใดก็ลมมาก่อน บึ้มบึ้มมา ออกจากฝนจากลมก็แม่นฟืนแม่นไฟ คอยเบิ่งเอาแยงเอาพี่น้อง เบิ่งลูกเบิ่งหลานเอา ลูกหลานมันแฮงดื้อแฮงมึน มันจะจูดหน้าจูดหลังเด้อ มันมีกระไฟ <laughs>